วันนี้ครับท่านผู้ชมที่พวกเราก็กลับมาดูเกมแชร์เรื่องเกมตัวเดี๋ยวผมชอบเรียกนะครับผมนะฮะเออในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างตัวละครตามหน้าปกนะตามหน้าปกคลิปเลยนะครับนะก็คือตัวละครบาเรียนะครับนะซึ่งผมจะทำยังไงนะหรอผมจะเอาบาเรียใส่กับตัวไอ้นี้นะครับคือความสามารถพิเศษบาเรียใส่แม่งเยอะๆๆๆๆแล้วดูซิว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะเอาละซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมจะให้มันเป็นตัวสีขาวนะครับทั้งตัวเลยนะฮะซึ่งชื่อของมันเนี่ยผมจะตั้งชื่อมันว่าบาเรียแล้วกันนะครับนะอ่ะเอาละเรามาสร้างบาเรียกันเลยนะครับซึ่งบาเรียก็จะเป็นเอ่อไอตัวโรชิวนะครับนะนี่นี่ไง นะครับนะซึ่งมันจะมีเอ่อลูกเห็บเออไม่ใช่ <laughs> ลูกแสงนะครับคอยโจมตีให้ด้วยได้นะครับแต่ผมจะไม่ได้เอาแค่อันเดียวผมจะเอาหลายๆอันนะครับนะเออนี่เยอะๆเลยนะครับ เยอะๆเลย เยอะๆเลย เยอะๆเลยหลายๆชั้นนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับตัวนี้นะครับนะเอาเยอะๆเอาเยอะๆ เอาเยอะๆ เอาเยอะๆเอาเยอะๆโอ้โห โคตรหนานะครับมีลูกเห็บเอ้ยไม่ใช่ลูกแสงหลายอันมากเลยนะครับโอ้โหสุดยอดว่ะอ่ะโอ้โหตอนนี้นะครับก็สภาพนะครับมีลูกเห็บเอ้ยไม่ใช่ลูกแสงหลายอันเลยนะครับแล้วผมก็เพิ่มความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อปัดนะครับนะเป็นปัดแบบปัดเอ่อการยิงมานะครับนะเออเอาแค่หนึ่งอันพอมาเอาละนะครับนะตอนนี้เดินมาแล้วปุ๊บโดนพ่นไฟใส่อู้เฮ้ย อ้าว อะอะไรวะเนี่ยเอา เฮ้ย เอา ตายแล้วตีบักหนุ่ม บาเรียมันกันอะไรมันกันหินนะครับนะมันกันหินที่โยนมาได้อยู่นะครับนะกันทุกสิ่งทุกอย่างที่โยนมาเนี่ยอย่างเช่นไอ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 ลูกปืนใหญ่เนี่ยกันได้นะครับกันได้นะตึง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 เห็นไหมโอ้ยแต่ลูกปืนใหญ่หนักๆนะครับนะกันไม่ได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปรับให้มันเอ่อ damage แรงแล้วกันแล้วก็ตีเร็วนะครับนะแล้วก็ลองปรับให้มันมันตีประมาณสักห้าสิบดูนะครับนะดูซิว่ามันจะปล่อยลูกเห็บเอ้ยไม่ใช่ลูกแสงเร็วหรือเปล่า มา เอาแล้วตึงตึงกัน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 ไม่ช่วยว่ะนะครับไม่ช่วยเลย เอาละผมว่ามันไม่ควรจะมีพลังแค่นี้นะครับผมคิดว่ามันจะต้องเป็น ตัว ตัวไร้กาดนะครับนะเออเป็นแบบเออตัวที่แบบ โคตรโหดกระโดดถีบนี้ผมจะเอาพลังซุปเปอร์ชาวนานะครับให้มันไล่ฆ่าคนเลยดูซิจะเป็นไงปุ๊บปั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 ๊บโอ้แกชอบใจไหมล่ะนี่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 เรียบร้อยครับเก็บหมด ไม่เอาดีกว่านะครับไม่เอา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 ผมไม่อยากให้มันเป็นตัวศัตรูที่ต่อสู้นะครับผมอยากให้มันตัวศัตรูที่ป้องกันได้นะครับนะเออมันต้องป้องกันได้ดิเพราะฉะนั้นสำหรับตัวนี้นะครับมันจะไม่ต่อสู้คนนะครับนะแล้วทีนี้ผมก็จะปรับเลือดให้มันประมาณสักอ่าสิบละกันนะครับนะแค่สิบพอรู้ไหมทำไมผมถึงเอาแค่สิบก็เพราะว่าผมจะเล่นแบบคอนเทนต์แบบว่าให้ตัวโยนอะไรก็ได้โยนให้เข้ามันให้ได้นะครับเพราะว่ามันมีบาเรียเป็นสิบกว่าชั้นเลยนะครับนะเออเราจะไม่เอาตัวสู้อย่างอื่นนะครับถ้าสมมติมันเข้าได้ก็แสดงว่าจะโดนตัวมันอย่างรวดเร็วเลยนะฮะเออโอเคเอาละ ไปดูเลยดีกว่า อ่าเอาละข่าวนี้นะครับลงมันที่ยังบนโลกแถบแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าจะมีตัวอะไรยิงมันเข้าบ้าง อ่าเอาละทดสอบง่ายๆครับกับไอ้พวกหอกของไข่นะครับมาดูกันนะครับว่าจะสามารถกันได้หรือเปล่าโยนเข้าไปฟึบปุ๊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 บหุ้ยเด้งได้หมดนะครับเฮ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ้าว ตาย เดี๋ยวก่อน เอา คือเป็นจังซันเรา ฮะ เดี๋ยวก่อนนะขอ slow motion ใหม่ดินะครับนะมันควรจะกันได้หมดไม่ใช่เหรอวะนะครับไหนไหนไหนจึ๊บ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 มันกันได้นะครับนี่นี่อันนี้คือกด slow นะครับนะปึ๊บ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 อันนี้คือ barrier ช่วยนะไม่ได้มันช่วยนะปึ๊บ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 นี่นี่นี่มันใช้อุ้ยอ๋อนี่ไง barrier บางลงแล้วนะครับโอ้มันมีหลายวงนะครับผมเรียกมากี่ชั้นเองวะ barrier นะครับสิบกว่าชั้นอันนี้คือโอ้โหนะครับมันกันได้เท่านี้ก็ดีแล้วโอ้โหนะครับจนมีพลาดนะครับมีคนหนึ่งนะครับปักโยนโดนหัวมันตายเลย <laughs> โอ้เข้าใจแล้ว อ่ะแล้วต่อมาถ้าสมมติเห็นเราจะเป็นยังไงโยนใส่มันฟึบโยนไปแล้วนะครับนะ โต๊กเรียบร้อยนะครับ แอะเออตายนะครับโอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับตะกี้ไฟมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างนะครับไอ้ลูกเห็บเอ้ยลูกไฟนะครับ เอาละจากที่สังเกตมานะครับก็คือหินเนี่ยจำไม่ได้นะหินจะไม่ได้ผลอันนี้กันได้ไหมเอ้ยกันนี้กันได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 ้นะครับกูมีหลายช้อนโยนมาเลยพวกบื้อนะครับเอาดิมึงเอาดิอืออ่ะอืออ่ะอืออ่ะกัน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 อันนี้มันไม่ได้ปัดนะเป็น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 ลูก barrier นะครับดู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 ดีๆดุ้งดูดีเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับเออตอนนี้ barrier ชั้นยังหนาอยู่นะครับนะอ่าไอ้พวกนี้แบบเอ๊ะจะทำไงวะจะโดนมันเข้าล่ะเฮ้ยเออเนี่ยเอออันนี้อันนี้คือมันไม่ได้ใช้ความสามารถในการปัดนะครับนะยังไม่ได้ปัดนะครับยังไม่ถึงขั้นปัดนะครับนะต้องให้ barrier แตกก่อนตอนนี้ barrier เริ่มบางยังวะมันจะหนามากเลยนะครับ barrier นะครับนะเออถ้ามีจำนวนแค่นี้ก็สบายหน่อยนะฮะนี่นี่นี่ นี่นี่โยนโยนโยน เออผมอยากเล่น mod อันนี้ตัวที่ผมเล่นอ่ะจำได้ไหมที่แบบโยนหอกหลายๆเล่มอย่างเงี้ยแต่ประเด็นก็คือมันยังเอาเข้ามาในไอตัว patch นี้ยังไม่ได้ไงประเด็นนะครับแล้ว mod ตัวนั้นผมมันก็หายไปกับพร้อมฮาร์ดดิสก์ผมแล้วด้วยนะครับก็เลยอดเลยนะครับเฮ้ยโยนไม่เข้าอ่ะ ฮะ ยังไงก็โยนไม่เข้า อ่ะงั้นลองเยอะๆแม่งเลยดูซิโยนเข้าไหมอืมอ้าวอืมอืมอ้าวอ้าวอ้าวยังไงล่ะกันได้เฉยว่ะนะครับอืมตึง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 สบายกันได้ว่ะเออเออเออเอาเอาตายแล้วนั่นตายแล้วนั่นเลือดเหลือสิบนั่นตายแล้วนั่นเออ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 เอาโอ้โหกัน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  barrier ไม่มีแตกเลยว่ะถ้าโยนอย่างเงี้ยนะฮะเออ นะครับ อ่ะงั้นผมเอาประมาณสักร้อยตัวแม่งเลยนะครับ <laughs> ดูดิมึงจะกันได้ป่ะนะอ่ะเอาเลยพวกเราโยนใส่มันโอ้ โยนมาแล้ว โอ้โหนี่บักอืมโยนมาเลยโมเซเบอร์ เฮ้ยมันหาอะไรของมันว่าโยนใส่อีกพวกเรา ฉันมีบาเรียหลายชั้นนะโอ้โหจนตายนะครับนะแอะ กูกันมาทันแล้วแม่งอุ้ยนะครับนี่อันนี้คือปล่อยออกมาเยอะเกินนะครับชุดที่สองก็คือบาเรียหมดแล้ว เอาละครับต่อมาเราจะมาทดลองกับตัวนกดูนะครับไอ้อีกาที่พูดผิดนะครับนะเออนั่นแหละนกก็อีกานั่นแหละนะครับนะเอาละไปไปบินไปกันได้ไหมวะกันได้ไหมดูดิฮึบโอ้โหเต็มเต็มนะครับเข้าทะลุบาเรียเลยนะฮะเรามาดูภาพช้านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนที่มันตายนะครับดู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 ภาพช้านี่นะครับนะดูภาพช้านี่ ดู ตูมอ๋อเหมือนมีเหมือนพลังมันใส่เข้าตัวตัวเองอะนะครับ อ่ะท่านผู้ชมแล้วถ้าสมมติเป็นระเบิดล่ะนะครับนะเออมันจะเป็น feel เหมือนการโยนไอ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 แก๊สพิษหรือเปล่านะครับอ่ะโยนไปเอาอีนี่เอาโอ้ป้าบอ อ่ะมาอีกรอบหนึ่งนะครับอีนี่บอกเอ้ยชาตะกี้ฉันผิดพลาดนิดนึงเออโยนใส่แม่งเฮ้ยเข้าไปข้างในได้ว่ะชิบหายแล้วมันจะระเบิดแล้วเฮ้ยออกมา ตุบโอ้โหเดินเข้าไปต่อยเลยนะครับนะเจ๊นี่แบบโหดโอ้โห นะครับไม่มีทางรอด เอาละครับต่อมาลองพลังชี้นิ้วเพชรของนนทกดูนะครับเอาละนนทกบอกอืมก็แค่บาเรียโง่ๆฉันนี่ไงเรียบร้อยเลยเวลามึงตายนะครับ นนทกบอกเฮ้ยไม่มีคนไหนรอดจากการชี้นิ้วของข้าได้โฮ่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  อ่ะเอาละครับต่อมาจะเป็นธนูนะครับคุณว่าธนูกันได้ไหมลองดูดิ ตึ้งเอ้ย อันนี้มันปัดเองอู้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 อุ้ยอุ้ยตะกี้มันมันมันติดอยู่บนบาเรียนะครับมันมันมันแล้วมันก็กระเด้งกระดอนดูนะดูนะดูนะปุ๊บดูดิเฮ้ยกันได้นะอ่ะเอาละมาถ้ามึงกันได้ใช่ไหมมึงโดนดีแน่นะครับนะเอาไปไม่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 เอาประมาณสักสี่สิบก่อนนะครับนะเออสี่สิบก่อนอ่ะมาดูกันนะครับว่าเออไอบาเรียจะกันได้หรือเปล่าโอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้งแม่งบาเรียทะลุเลยเหรอวะนะครับก็คือบาเรียลูกมันแตกมันเป็นเหมือนลูกโป่งอ่ะหลายๆชั้นรวมกันอ่ะก็คือมันมีหลายชั้นแล้วที่ไอ้พวกนี้มันมีประมาณสี่สิบยิงเข้าไปก็ไม่พอนะครับนะสำหรับบาเรีย อ่ะเรามาดูภาพช้ากันใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับนะโอเคไอ้นี่นะครับนะค่อยๆค่อยๆปุ๊บนี่ดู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 ยิงไปปุ้ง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 กันได้นะครับนะกันได้อันนี้คือกันได้นี่กันได้นะครับนี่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 โอ้โหเด็กๆนี่ไงบาเรียหมดแล้วนะครับตาย อ่าท่านผู้ชมผมคิดอะไรออกเลยถ้าสมมติเป็นฮาวาชาล่ะยิงไปแบบชุดหนึ่งนะชุดหนึ่งจะเป็นยังไง มาแล้วตุ้ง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 ฉันกันได้หมดแล้วตุ้ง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 ว้าแม่งเอ้ยตายบาเรียเห็นไหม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 เห็นลูกบาเรียมันหมดไหมเห็นไหมตะเกียนะครับมันคล้ายๆมันวิ่งเข้าหาตัวไอตัวเจ้าของบาเรียนะครับมาตอนหมดอะกันไม่ได้ว่ะอะไรวะเนี่ย อ่ะแล้วถ้าเป็นนินจาล่ะปัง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 ปองเปงปองปองปองเปงปองปองปองเปงเปงปองปองปองปิงปอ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 งปิงปองปองปองเห็นไหมบาเรียมันเริ่มหมดเห็นไหมถ้าบาเรียมันหมดเห็นไหมมันจะวิ่งเข้าหาเจ้าของตัวดูนะดูนะตึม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 เห็นไหมเห็นไหมตะกี้เห็นไหมฮึบหมดดีวะนี่นี่เห็นไหมถ้าเราสังเกตดีๆนะครับมันจะแบบวึบเข้าไปเลยครับมันก็แสดงว่าบาเรียเริ่มหมดแล้วนะฮะเออ อุ้ย กูทำอะไรเนี่ยเอ้าผมทำอะไรมันอ่ะ เฮ้ยตะกี้คืออะไรวะ เฮ้ยตะกี้ผมทำอะไรมันอะผมไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคืออะไรอะเดี๋ยวก่อนปึ๊บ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 พอผมกด F ที่ตัวเองนะครับควบคุมตัวเอง เฮ้ย มันตีของมันเองเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตัวนี้ เกิดอะไรขึ้นวะมึงควบคุมตัวเองได้เหรอ เดี๋ยวนะครับตอนนี้ผมงงมากเดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรตึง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 อ่ะอ่ะกูกันได้สบายสบายโยนมาเลยโยนมาเลยเฮ้ย มึงเข้าไปหาเขาทำไมอ่ะดูดิ นะครับ บ้าบอดูมันเอา เอา เพื่ออะไรล่ะเออเอาหยังวะเดี๋ยวนะอันตะกี้คือผมงงเว้ยอ่ะอ่ะอ่ะผมขอใหม่นะครับอันตะกี้ผมไปเพิ่มเลือดมาแล้วนะครับให้เป็นหมื่นนะครับผมอยากรู้ว่าเออนี่นี่วิ่งชนคืออะไรอ่ะเฮ้ย นี่ไง มันใช้พลังเองว่ะถ้าผมควบคุมนะอันนี้ก็คือนี่เฮ้ยนี่ผมไม่ได้กดอะไรนะมันเล่นของมันเองนะดูดิโคตรเจ๋งนะครับมันจะใช้ไอ้ไอ้ไอ้ลูกนั้นอะไอ้ลูกนั้นอะลูกปล่อยอะ นี่ไงโอ้โหโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งนี่เอาไปดิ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 โอ้โหเอาไปดิเฮ้ยนี่มึงเล่นเองของมึงเองเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นของมันเองแล้วท่านผู้ชมไอ้ตัวนี้ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยพวกเราจัดการมันเออมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของไอ้ข่อยแล้วเราต้องจัดการมันนี่นี่แกตายซะเออเออเออเด้ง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 เฮ้ยดาวกระจายมันเด้งใส่พวกเราเองเฮ้ยมึงจะโยนดิมึงเห็นไหมเนี่ยมันเด้งเออเอาเออผมเข้าไปข้างในได้ไหมดูดิเข้าไปข้างในได้ว่ะนะครับโอ้ยเตะหน้ากูไอ้สัตว์เฮ้ยเอาละเว้ยไหนผมลองให้มันเล่นดูดิบูมบูมดูดินะครับ นี่แน่มันทำอะไรของมันวะผมโคตรงงเลยดูดิมันปล่อยลูกไอ้ลูกเห็บนะครับไอ้ลูกแสงนะครับเป็นอะไรกับลูกเห็บมากวะดูดิตาย เอาครับต่อมาต้องมาเจอกับเอเรนไททันนะครับซึ่งเอเรนบอกอืมแกท้าฉันเหรอเจ้าบาเรียแกบอกว่าหมัดฉันไม่สามารถต่อยบาเรียของแกเข้างั้นเหรอ
บาเรียก็บอกเอ้ยใช่เออแกต่อยฉันไม่เข้าหรอกนี่ขนาดเข่าแกเนี่ยยังทะลุบาเรียฉันเลย
ตู้
จะเหลือหรอไอสัตว์
เออตะกี้แกแพ้ไททันเอเรนแล้วยังมาท้าฉันอีกเหรอฉันคือไททันริงเฮ้ยเอาละเว้ยไททันริงนะครับโกรธนะครับเฮ้ยเรียกหินลงมา
บาเรียบอกเอ้ยสบายฮะอย่างมึงนี่กูชนะได้แน่นอน
นี่โอ้ยกันได้เว้ยเฮ้ยเอาเว้ยนี่
เฮ้ยเด้งกลับ เฮ้ยเด้งกลับ เฮ้ยเด้งกลับเฮ้ยแม่งเด้งเฉย
นี่นี่นี่
อะไรอะไรอะไรก็ทำอะไรนี่เด้งกลับเด้งกลับ เด้งกลับ เด้งกลับฮ่าฮ่านี่ดีๆโอ้โหปล่อยมาอย่างนี้ยังไงกูก็ชนะมึงเอาละตากูตีมึงคืนมั่งเอาละเออเอามันคืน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 เลยบาเรีย
เออเออ
เอานะครับนี่เด้งเด้ง
เฮ้ยคราวนี้กูโกรธแล้วนะเว้ยกูไปเล่นโยนหินมาเก็บอะไรกับมึงแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอชิบหายแล้วเฮ้ยมันเอาจริงกับกูอ่ะไหนลองดูดิเอาจริงมึงนี่นี่
โอ้โหโดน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 โอ้ย เฮ้ยกันได้ว่ะเฮ้ย barrier หมดเห็นไหมนี่ไงนี่คือ barrier หมดแต่มันก็ยังกันอยู่
เต็ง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 โยนมาเลย <laughs> ปัดได้เว้ยนี่เฮ้อกูเรียนหมัดยุนชูมาด้วยปัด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 ได้ดิ
barrier barrier สร้างแล้วนะครับสร้างเร็วมาก barrier ดิเด้ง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  เออนี่บอกแม่งโอ้ยกวนภาษากูชิบหายเลยบ้าดิโอ้นี่นี่นี่ไอ้คอยโอ้โหโดนเรียบร้อยนะครับตาย <laughs> อย่างปั่นนะครับนะ
อ่ะเอาละครับต่อมาเป็นปืนยาวนะครับมาดูกันนะครับว่าปืนยาวจะ
อืมกูพูดยังไม่ทันขาดคำมึงยิงกันแล้วเหรอนะครับ สะท้อนว่ะเด้งได้หมดว่ะ
อ่ะงั้นรอทั้งสี่ตัวเลยนะครับนะ
ตัวที่มีเชือกตัวที่มีปืนนะครับยิงจากคาร์บอยอ่ะดูสิเอ้ยคาร์บอยกันได้นะครับเม็ดเม็ดลูกกระสุนปืนจากคาร์บอยกันได้เอาละตอนนี้ม้ากำลังขี่ควบมาแล้วครับยี่ห้าจับเฮ้ยกันไม่ได้เอาดิมึงจับไม่ได้นะครับนะเอาดิโอ้โหไอ้ปืนฝนก็กันได้เหมือนกันนะครับของจาขอบนะครับเจ้าที่จาขอบผมเอาดิกันได้หมดนะ
เจ้าที่จาขอบบอกเอ้ยกูจะจับมึงยังไงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าที่บูตี้เนี่ยยี่ห้านี่
โอ้โหโยนเชือกไปก็กันเป็น barrier นะครับดูดินะครับส่วนไอ้ปืนฝนเนี่ยตะกี้กันไหมวะตะกี้มันดูเหมือนไม่กันเลยวะนี่อ่ะอ่ะดูนะครับมาดูกันนะครับว่ากันได้หรือเปล่าปุ้งทะลุเลยอันนี้ทะลุเลยนะครับลูกกระสุนของจาขอบนะครับนะเจ้าที่จาขอบนะฮะเออกันไม่ได้อยู่แค่เดียวก็คือลูกกระสุนที่เป็นยิงเป็นฝนลงมาจากฟ้านะฮะ
เอาละต่อมารถถังเทอร์มินาเตอร์ยิงแม่งเข้าไปนี่จะเป็นยังไง
ตู้โอ้โหเด้งกลับสะท้อนนะครับโอ้โหโคตรเจ๋งเอาเว้ยเฮ้ยแต่กูมีเหยียบนี่นี่โอ้โห มึงอยู่ตรงโอ้โหพิธีกระสุนเลยนะเนี่ย
ชิบหายแล้วไอ้ barrier นะครับ barrier เอ้ยแม่งเอ้ยเอากูออกไปตรงนี้โอ้โหเกือบยิงโดนหัวกูไอ้เส
อ่ะเหยียบเหยียบรถถังมันบ้านะครับ
เอ้ยเอ้ยมึงไม่เกรงใจคนด้านบนเลยเฮ้ยรถถังใครขับว่าไม่เอ้ยเฮ้ยเอากูออกไปไม่เอ้ยโอ้มาอ้าวอ้าวเหยียบมันเข้าไป
อ่ะไหนผมลองเล่นดูดิอ่ะเป็นไงอ่ะอ่ะนี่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 เอ้ยนี่นี่มันทำอะไรวะไม่ทำอะไรเลยนะครับยืนให้เขาเหยียบ
อ่ะโอเคต่อมานะครับผมจะลองให้มันเจอกับพวก secret ดูนะครับนี่ฟอร์เซนแล้วก็ปืนกลของสมัยคาร์บอยแล้วก็ไอ้ขวานโยนแล้วก็เออแล้วก็เอออะไรนะชื่ออะไรนะเทพกรรมเทพนะครับแล้วก็เออตัวยิงหน้าไม้นะครับแล้วก็เออเอทิมิสดูนะครับนะอ่ะยิงเข้าไปป่าบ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 าตัวไหนกันไม่ได้มั้งครับโอ้โหกันได้หมดนะครับตอนนี้ barrier ใกล้หมดแล้วนะครับนะแต่กันเป็นชั้นๆได้ทีเดียว
ตึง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 เฮ้ยลูกธนูเอทิมิสตะกี้ ulti ได้อยู่นะ ulti กันได้อยู่นะเออแต่โดนแข็งว่ะแต่โดนแข็งไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกันได้กูกันได้นะครับเออปืนกลบางส่วนนะครับก็ยิงทะลุนะตะกี้ผมเห็นอยู่นะนี่นี่ยิงยิงเข้ามามึงยิงเข้ามายิงเข้ามากูกันได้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 โอ้โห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 เอออ่ะอ่ะอ่ะยิงเข้ามายิงเข้ามาเลยยิงเข้ามาเลยยิงเข้ามายิงเข้ามายิงเข้ามาโอ้โหมันกันได้ดีอยู่นะนะครับ barrier คือมันมันฮิวเร็วมากเลย barrier ดูดิดูดิแป๊บเดียวนะครับ อืมก็กันได้นะสำหรับอันนี้
เอาละครับต่อมาลองเจอกับซุนหงอคงดูนะครับผมว่ามันตายแน่ๆเลยว่ะ ปึ๊บมากันโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะจะไปเหลือได้ไงละ unit ตีระยะใกล้นะครับตัวนี้โคตรโหดเลยนะครับหงอคงกู อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับจบกันไปที่พวกแหจับปลานะครับจะมาจับไอ้บาเรียไปทำอาหารกินโอ้โหกัดได้หมดว่าโอ้โหเด้ง
ตึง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 
ดูดูดูไอ้มึงดึงกูแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยจะดึงดึงดึงมันโดนมันโดนพวกตัวเองเฮ้ยโอ้โห
นะครับเอาดิกัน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 ไม่มีตัวไหนโอ้โหโดนตัวมันได้เลยเฮ้ยแต่อันนี้ นะครับมันบาเรียมันกันพลาดนะครับนิดนึงนะครับนั่นโดนตัวมันด้วยนะครับนี่นี่กันตรงนั้นกันได้หมดอ่ะยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมานี่นี่กัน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 ก็โดนพวกมึงเองไง ยิงเข้าไปก็โดนพวกมึงเอง
ดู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 เอ้ยใครดึงขากูเนี่ยอ้าโอ้ยบักปอบมึงเอ้ยกูโบแม่นอาหารซุปมึกแล้วเว้ยโอ้โห
เอออ่ะอืมอ่ะดึงกันเองแล้วเอ้าเอ้าเออเอ้าสุดท้ายนะครับผมคิดว่าเกมนี้น่าจะไม่จบต้องเอาจำนวนเพิ่ม
นี่ต้องเอามาร้อยคนแม่งเลยดูซิมึงจะกันได้ไหม
นี่ยิงเข้าไปโอ้โหกันไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้โอ้โหนะครับแต่มันอยู่นิ่งมากเลยนะครับนะมันไม่ไปไหนวะอยู่ยงคงกระพันนะครับโดนดึงก็ดึงไม่ไปว่ะกูไม่ไปกับมึงมีแต่มึงอะไรต้องมาบากับกูนะครับ
เอ้ยดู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 มันดึงกันเออแม่งไอ้ดึงกูโอ้
ดูดิดูดิบาเรียทะลุนะครับแต่ไม่สามารถทำให้บาเรียพังได้นะครับนะแต่ก็ ไม่กันกันไม่ได้ด้วยกันเช่นกันนะครับนะเออบาเรียก็แบบดูดิดูดิเรามาดูภาพสโลนะครับนะดูดิดูดินะครับมันกันหลายอย่างพร้อมกันดูดิเด้งนะครับนะเออตุ่ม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 มันคือมันมันกันเร็วอะนะครับบาเรียนะฮะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ในการเล่นเอ่อไอหนุ่มบาเรียมันก็ไม่มีอะไรมากเลยครับผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่รู้จะสร้างตัวอะไรนะครับนะก็จบไปเท่านี้แหละโอเคบาย